ก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเริ่มออกเดินทางทั่วทั้งประเทศนะเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวปัญหาไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน ผมเชื่อว่าการทำหน้าที่เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่นะครับโดยที่เราไม่ได้สนว่าเราจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์นะครับที่ที่ทำให้เราเห็นว่าการอาสามาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องได้จริง
พี่เท้งครับเรื่องทำไมถึงเลือกมาลงพื้นที่นี้วันนี้แล้วก็เอ่อพื้นที่นี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่เท้งครับ
ครับก็วันนี้จริงๆถือเป็นโอกาสแรกนะครับที่หลังจากที่มีการยุบพรรคก้าวไกลมาเดินทางต่อสู่พรรคประชาชนนะก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเริ่มออกเดินทางทั่วทั้งประเทศนะเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวปัญหาไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเนื่องจากว่าบางแคนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่พ่อแม่พี่น้องทำให้ผมมีโอกาสได้เข้าสู่เส้นทางทางการเมืองนะเป็นสสเขตบางแคที่รับใช้ทุกๆท่านนะครับตั้งแต่สภาชุดที่แล้วนะวันนี้ก็เป็นหมุดหมายแรกที่เขตบางแคเป็นเขตที่เหนียวแน่นของพวกเรานะตั้งแต่ปี หกห้า ได้สกอำนาจนะครับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องบางแคทุกคนการเลือกตั้งปี หกหก เขตบางแคโดนแบ่งเป็นสองเขตเลือกตั้งนะครับก็ได้หมออาร์ตได้เพนนะครับมาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคทุกคนนะครับวันนี้ก็เลยไปหลายๆจุดนะครับที่เรา คิดว่ามีผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับเราทำหน้าที่ผลักดันมา สี่ห้า ปีสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคได้ตั้งแต่ตลาดเช้าหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับไปที่หมู่บ้านสุขสันต์นะครับตรงกาญจนาภิเษกแล้วก็วันนี้มาจบที่ชุมชนรวมใจริมคลองนะครับสาเหตุที่เลือกชุมชนนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งแต่วิกฤตโควิด นะครับพิธาก็เคยมาร่วมนะครับเอ่อเอ่อมามาช่วยช่วยเหลือในชุมชนแห่งนี้นะครับรวมถึงตอนที่เพนมาทำหน้าที่แทนผมเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันตลอดนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ในเวทีเสวนาก็จะมีในเรื่องของการฝากฝังปัญหาหลายๆเรื่องที่ยังเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นลานเด็กอยู่ข้างหลังนะครับรวมถึงทางทางเข้าชุมชนที่ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ครับก็จะเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับจะร่วมกันผลักดันต่อ นะครับผมเชื่อว่าการทำหน้าที่เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่นะครับโดยที่เราไม่ได้สนว่าเราจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์นะครับที่ที่ทำให้เราเห็นว่าการอาสามาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องได้จริงๆนะครับยังไงก็ตามเนี่ยในในเมื่อวันนี้มาถึงชุมชนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางประธานได้เล่าเรื่องนิดนึงมาสะท้อนปัญหาให้พวกเราฟังนิดนึงครับรวมถึงมีอะไรอยากฝากฝากได้เลยครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ